สวัสดีครับก็วันนี้เราจะมารีวิววัดปืนนะครับผม เนี่ยวัดปืนนี้ นี่ครับ เรามารีวิวปืนแรกกันเลยนะครับผม ปืนแรกคือปืน เอ ดับเบิลยู ครับผม ก็กระสุนเป็น สาม อืมกระสุนเม็ดใหญ่สุดเลย เลยครับ เดี๋ยวผมลองยิงให้ดูนะผม แต่งปืนได้ด้วยนะ ไอ้ปืนแบบเนี้ยมันแต่งได้แล้ว อ๋อ เดี๋ยวลองยิงแบบไม่ซูมก่อนนะครับ ลืมใส่กระสุน แยกตาตัว แป๊บนะครับ มาเมื่อกี้ เน็ตกากครับผม ครับเดี๋ยวเราดูนะครับ อืม ยิงตัวไหนดิ เดี๋ยวยิงจันแน่ เอาเรื่องนะผม แล้วก็ปืนต่อไป เอาเป็นปืน ถ้าขัดใจใครก็ การโทษด้วยครับ ห้าจุดห้าหก นี่ครับ เอ็ม สิบหก ขอลองยิงดู ค้างเลยโอ้โหเกิน แล้วตรวจปืนนะครับ โอ้ไม่คะ ชิด ปืนต่อไปปืนต่อ เอาเป็นปืน โอ้โหนานพูด ครับเอาเป็น ไอ้สองเลย ลูกซอง จะยิงอ่ะ นั่นนั่น ว้าลูกสองครับ คนใจสลาย ต่อไปเป็น สองสั้นอ่ะโอ้โหฝนตกแรงจัดเลย นะครับสองสั้น โอ้โหยิงแค่หนึ่งสองนัดอะ โคตรตึงโคตรเท่มอะ ต่อไปเป็นปืนเอ่อ ผมรีวิวแค่ปืนน้อยๆพอนะครับนี่คือดูปืน ทั้งหมดแล้ว นะครับปืนทั้งหมดที่เกมไม่สมมา ผมก็รีวิวหมดไม่ได้ครับเพราะว่า มันนานเกินนะผม เฮ้ยเอาปืนดิ โคตรเท่อะปืนอะ สี่จุดห้า เฮ้ยโอ้ปืนปักซะด้วย เอาตูดก่อนเลย แล้วเปิดเสียงก่อน เจโด โอ้ยิงยากอ่ะอือหือ คือนายยิงแท้อือหือ เอาเรื่องเลย เดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นปืนสุดท้ายละยังให้เป็นปืนอะไรบอกนะ เอาปืนอะไร เอาปืนเท่ๆเดี๋ยวเอ้ย นี่ เอ เค สี่สิบล้าน เจ็ดหกห้าสี่สามสอง ตรวจปืนก่อน เอาเรื่อง เออเอ้ย ลืมเลยเลย โต๊ะแต่งปืน ฮะลืมมาโต๊ะแต่งปืนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวโต๊ะแต่งปืนก่อน อือหือวางไว้อันซะด้วย ครับที่แต่งปืน เอ้ย ต้องหยิบปืนก่อนครับนะเนี่ยถ้าจะแต่งปืนก็ต้องหยิบปืนก่อนนะครับผม นะครับหยิบปืนแล้วกด แล้วก็กดแต่งไง เอาเป็นอันนี้ สต็อกสองสต็อกหนึ่ง เอาไหนดีวะ เฮ้ยไอ้อันสามมันพอได้เปล่า นี่ไออันห้านี่เท่ผมบอกเลย แล้วก็เอิน ตรงนี้ ดูปืน นี่ไทซ่า เล็ง ว่ามันกดนั่งไงวะ เดี๋ยวเอาไปไล่ยิงอ่ะ เสียงโคตรเบา นะครับก็คลิปนี้ไว้ เพียง เท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม